นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมครับทำไมอากาศเดือนนี้มันต้องร้อนมาก แต่อยู่ดีๆเนี่ยอากาศเย็นขนาดนี้ ถ้าอยากรู้ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชรพาเพลิน อยู่ดีๆ เดือนเมษาของไทยจากที่ร้อนสุดขั้ว อากาศกลายเป็นเย็นขึ้นมาแบบวูบวาบ นี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ แต่เป็นผลจากปรากฏการณ์ผิดปกติ ซึ่งเรียกว่า Polar Vortex หรือลมวนขั้วโลก ซึ่งนับเป็นลมประจำถิ่น เป็นกระแสลมที่มีความรุนแรง โดยพัดแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกา วนรอบเหนือขั้วโลก ในแถบอาร์กติก กระแสลมเจ็ตสตรีม เก็บรักษาลมเย็นไว้ที่แถบภูมิภาคอาร์กติก และไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเข้ามา เป็นเสมือนอาณาเขตกั้นระหว่างอากาศเย็นเยือกแข็ง และอากาศอุ่น ไม่ให้เล็ดลอดไปหากัน จะทำให้อุณหภูมิของภูมิภาคอาร์กติกสูงขึ้น ขณะที่พื้นที่อื่นของโลกจะมีอุณหภูมิต่ำลง ทำให้บางพื้นที่ของโลกที่เดิมมีอากาศร้อน เมื่อได้รับความเย็นจากขั้วโลกแผ่ลงมา ก็ทำให้มีอากาศเย็นลง เช่นประเทศไทยในเวลานี้ โดย Polar Vortex นี้จะเปลี่ยนแปลงอากาศเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดกระแสลมพวกนี้มีความเปลี่ยนแปลง ส่วนหนึ่งเกิดจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายมากขึ้น ทำให้กระแสน้ำอุ่นและน้ำเย็นในมหาสมุทรเปลี่ยนไป สมดุลเดิมของโลกสูญเสียไป อีกส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากรูโหว่ของชั้นโอโซนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังพื้นโลกได้มากขึ้น โดยมีปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากสาร ซี เอฟ ซี ซึ่งแม้ปัจจุบันจะมีการสั่งห้ามการใช้สารประเภทนี้ แต่ชั้นโอโซนก็ยังไม่สามารถฟื้นตัว ทำให้โลกแปรปรวนและเกิดปัญหาโลกร้อนนี่เอง ดังนั้นถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับการช่วยลดภาวะโลกร้อนแบบนี้อย่างจริงจังก่อนที่ทุกอย่างจะสายและไม่สามารถแก้ได้นะครับ โอเคทุกคนอากาศดีๆแบบนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า
ดีครับ อยู่กับผมอุ่น
ชุติดอง
ชุดเดช
โอ้โหวันนี้อากาศดีมากนะครับ ผมก็จะพามาออกกำลังกาย
อืมอืมอืมที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาจะขุดจะขุดดินเหรอลุง ลุงอุ่นขุดดิน
ถึงหนึ่งเอ็ด ที่สองครับ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ที่แปดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยไม่ใช่
ท่าที่เจ็ดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ร่างกายทุกวันมันเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ถ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด
กดอะไรครับ กดกระดิ่งครับ
กระดิ่งยังไง
กระดิ่งไงครับกดกระดิ่ง
เนี่ย
ใช่ โชคุง
บายบาย
เย้ทุกคน
มา
บ๊ายบาย